วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกฎกติกาที่ใช้ในการแข่งขันแบบ HOUSE RULE หรือแบบเล่นกันเองที่บ้าน ถ้าพร้อมแล้วก็เชิญติดตามครับ ตัวนี้เป็น HOUSE RULE แบบที่บ้านผมเล่นนะครับ วิธีการเริ่มเกมก็คือตั้ง แคร์ร่อมเมนปกติเลยนะครับ ก็ตั้งแบบที่เคยตั้งให้ดูนะครับ ก่อนเริ่มเกมก็โรยแป้งให้เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้เราใช้เป็น boric acid นะครับ สำหรับท่านที่อยากจะรู้ว่าควรจะใช้แป้งแบบไหนก็เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปอีกตัวหนึ่งนะครับ แนะนำวิธีการใช้แป้งอย่างถูกต้อง นะครับ ตัวนี้โรยให้ทั่วครับ ส่วนที่เหลือก็สามารถ เกลี่ยลง pocket ไปได้นะครับ ทีนี้ก่อนเริ่มเกมเนี่ยผมจะมาอธิบายก่อนว่า HOUSE RULE แบบที่ผมเล่นเนี่ย มีอะไรแตกต่างไปกับ กฎกติกา ที่เป็นแบบ international rule บ้างนะครับข้อแรกเลยก็คือ เราจะดีดไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ไม่ไม่ทำการดีดไม่มีการดีดถอยหลัง จะดีดแค่ขึ้นหน้าอย่างเดียว ส่วนถ้าเราต้องการจะเก็บ แคร์ร่อมเมนที่อยู่บริเวณ pocket ด้านล่างเนี่ยก็จะใช้วิธีการ ชิ่งเก็บ นะครับ อันนั้นคือกฎข้อที่หนึ่งเลย ข้อที่สองคือเราจะไม่มีการแบ่งสีกันว่า ผมตามสีขาวหรือผู้เล่นฝั่งตรงข้ามตามสีดำเราจะไม่มีการแบ่งก็คือใครจะเก็บ เหรียญไหนก็ได้ ตอนไหนก็ได้นะครับ วิธีการนับคะแนนคือเราจะนับแต้มของเหรียญโดยที่เราตกลงกันนะครับว่าสีดำเนี่ยจะมีมูลค่าคือสิบคือมีสิบแต้ม สีขาวเป็นยี่สิบแล้วก็สีแดงเป็นห้าสิบ ส่วนวิธีการ cover เนี่ยยังเหมือนกับกฎกติกาทั่วไปก็คือถ้าเก็บแดงแล้วเนี่ยจะต้อง cover แต่ cover เนี่ยไม่จำเป็นต้องตามสีที่ ที่ตัวเองตามอยู่นะครับจะเป็นสีอะไรก็ได้แต่ต้อง cover นะครับอันนั้นคือกฎข้อที่สองก็คือดีดอะไรก็ได้นะครับ ข้อที่สามก็คือถ้าตัว carom เนี่ยอยู่บนเส้น arrow เนี่ยเราจะเราจะดีดไม่ได้ก็คือ ด้านผมเนี่ยจะมีเส้น arrow อยู่สองเส้น เพราะฉะนั้นอะไรที่อยู่บนเส้น arrow เนี่ยผมจะดีดไม่ได้นะครับผมอาจจะดีดผมชิ่งได้ผมอาจจะดีดกระทบได้แต่ว่าไม่สามารถดีดตรงได้นะครับเช่นเดียวกันผู้เล่นฝั่งตรงข้ามก็ถ้าสมมุติตัว carom เนี่ยอยู่บน อยู่บน arrow เนี่ยก็จะไม่สามารถดีดได้นะครับถ้าอย่างนี้พร้อมแล้วก็ ก็ลองก็ก็เริ่มเลยนะครับลองเริ่มเริ่มเล่นกันดูอ่ะเชิญเริ่มเริ่มก่อนเลยครับ ถ้าลักษณะแคร์ร่อมมันซ้อนกันอย่างนี้นะครับก็ก็ไม่เป็นไรก็ก็ต้องถือว่าปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับ แบบนี้ผมจะเก็บไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่บนเส้น arrow อย่างนี้คือผมดีดได้คือดีดถ้ากระทบชิ่งเนี้ยไม่มีปัญหานะครับ ลักษณะนี้คือผมต้องเก็บ cover นะครับก็สีอะไรก็ได้ตัวนี้ดีดง่ายแต่ว่าดีดไม่ได้ อ่าไม่โดน ก็ดีดไม่ลงก็ นำกลับมาไว้ตรงกลางนะครับ ผมจะพยายามเก็บแดงนะครับเพราะว่าแดงหรือตัวควีนตัวนี้เนี่ยคือห้าสิบ อาจจะมีเสียงแทรกเข้ามานะครับเพราะว่าอยู่ในหมู่บ้านมีรถผ่านมีหมาเห่า โอ้โห เสียสิบนะครับนี่ก็ สวยครับ นะครับนี่ก็ลักษณะเดียวกันนะครับก็คือต้องพยายามเก็บ cover ให้ได้อ่าไม่ได้นะครับถ้าไม่ได้ก็ถือว่าแดงนี้ไม่ได้ไปก็มาวางตรงกลางนะครับ อืมเบาไป ก็เก็บ cover ได้ก็ ถือว่าได้ไปนะครับ เกือบเกือบฟลุกครับลูกนี้ ไม่ลงนะครับผมพยายามแย่ง โอ้สวยครับ อันนี้ฝีมือนะครับอันนี้ไม่ได้ฟลุกนะครับลูกนี้ โอ้นิดเดียว อ่าสวยครับก็จบเกมนะครับก็เป็นว่าจบเกมทีนี้วิธีการนับคะแนนก็ก็อ่าถ้ายี่สิบเนี่ยก็สีขาวเป็นยี่สิบนะครับอันนี้หนึ่งร้อย สีดำสิบคะแนนนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ห้าสิบ หนึ่งร้อยสีแดงห้าสิบนะครับก็ผมได้สองร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น ก็เป็น หนึ่งร้อยนะครับก็ เท่ากับว่าเกมนี้ผมเป็นฝ่ายชนะนะครับก็นี่ครับเล่นไปเรื่อยๆนี่คือหนึ่งกระดานหรือว่าหนึ่งเฟรมนะครับเราเล่นไปเรื่อยๆครับแล้วแต่จะตกลงกันนะเพราะมันเป็น house rule ไม่ได้มีกฎชัดเจนตายตัวก็จะเล่นแบบ ใครชนะมากกว่าในสามเกมในห้าเกมก็แล้วแต่ตกลงกันนะครับก็นั่นก็เป็นกฎกติกา แบบ house rule ที่เล่นกันเองในบ้านอย่าลืมนะครับแต่ละบ้านก็มีกฎกติกาการเล่นที่ เหมือนและแตกต่างกันไปแล้วแต่ว่า บ้านไหนจะเล่น โดยใช้กฎกติกาแบบไหนนะครับแล้วก็ใครมีคำถามอะไรก็สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้ และนอกจาก YouTube Channel นี้แล้วท่านยังสามารถติดตามเราผ่านโซเชียลมีเดียอื่นๆได้ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ